สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ฟอยล์ หลายๆคนจะ น่าจะทราบว่ามันคือ อุปกรณ์ลดเสียงจี กีตาร์ได้ได้ได้นะครับ ได้ดีด้วย คือฟอยล์มันจะสามารถเป็นตัวนำ พวกสัญญาณได้ครับนำไฟก็ได้เห็นไหมครับ ถ้านำไม่ได้มันจะไม่ดังครับ อ่า อันนี้แปะฝั่งที่นำได้ เป็นฟอยล์นะครับ ทีนี้เราใช้หน้าที่อะไร แล้วก็เอาไปบุ ห้องวงจรของกีตาร์ของ pickguard ของพียูบุให้มันเพื่อ เพื่อสร้างเกาะกันบัง โดยที่ฟอยล์นี้ต้องลงที่กาวด้วยเอากาวมาลงไว้ด้วยนะครับ แต่ทีนี้ไอ้ฟอยล์ประเภทนี้ เวลาแปะแผ่นเดียวมันไม่พอแน่นอน คุณต้องแปะหลายแผ่น แล้วการแปะหลายแผ่นนะครับ คือแปะสมมติอันนี้ อันนี้มีสองแผ่นใช่ไหมครับ อันนี้แผ่นหนึ่ง อันนี้แผ่นสอง การแปะ แผ่นเดียวมันไม่มีปัญหาครับ มันนำสัญญาณได้แน่นอน แต่เมื่อคุณเอาแผ่นสองมาแปะทับ อันนี้มีจุดทับนะครับ เห็นไหม แปะทับนะครับ แต่สัญญาณ ไม่ถึงกัน ซึ่ง อันนี้ มันก็ไม่มีประโยชน์ครับ ผมใช้คำว่าไม่มีประโยชน์เลย มันเหมือนคุณสร้างเกาะแต่มีช่อง มันก็มีอะไรเข้าไปได้อยู่ดี ใช่ไหมครับ แปะทับนะครับ อันนี้ทับ ทับกันครับ เห็นไหมครับ การนำสัญญาณน้อยมาก ลึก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  บางครั้งแทบไม่มีเลย มันมันจะเกิดการผิดพลาด จากจุดทับนี้ได้ ได้ ได้บ่อยมาก ซึ่งผมเจอปัญหานี้ เห็นไหมครับ จริงๆต้องเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ แต่อันนี้ อ่ะ เนื่องด้วย ใต้แผ่นมันเป็นกาวครับ มันเป็นกาวใช่ครับ ฉะนั้นบางที ปัญหา มันก็เลยไม่สามารถที่จะ วิ่งผ่านกันได้ระหว่างสองแผ่นนี้ โดยที่มีด้านกาวเคลือบอยู่ ผมใช้วิธี ตัด ตัดนะครับ ตัดให้มันเป็นเส้นครับ เส้นบางๆ เห็นไหมครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ตัดให้มันเป็นเส้นบางๆ แล้วก็ จะ จะเอา จะ จะแกะด้านล่างออก หรือไม่แกะก็ได้นะครับ แล้วก็เอาด้านหน้าของมันเนี่ย ไปกดทับตรงรอยต่อ อ่า ไปกดทับระหว่างแผ่นสองแผ่นครับ ให้มีพื้นที่อยู่ในสองแผ่นสองแผ่น แล้วก็ใช้ ใช้ อ่า ฟอยล์ อีกตัวหนึ่ง ติดทับมันเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ติดทับไอ้ ไอ้แผ่นนี้นะครับ ที่มันเชื่อมกัน ติดทับเข้าไปอีก หนึ่งรอบ ปึ๊บ อันนี้อันนี้ทำตัวอย่างให้ดูนะครับอาจจะไม่ค่อยสวย อพอติดทับเข้าไปปุ๊บแผ่นสองแผ่นนี้ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ฉะนั้นการติดฟอยล์ ข้อ สิ่งที่สิ่งที่ต้องใส่ใจเรื่องหนึ่งก็คือมากๆเรื่องหนึ่งเลยก็คืออ่า ฟอยล์ทั่วทั้งทั่วทั้งแผ่นที่ติด ต้องต้องมีสัญญาณวิ่งผ่านหากันได้ ฉะนั้นเมื่อเอากาวมาลงปุ๊บ ทั้งแผ่นก็คิดตามนะครับมันก็จะออกเป็นแนวแบบนี้ครับเป็นกล่อง กล่องนี้มันนำไฟอยู่แล้วใช่ไหมครับ มีฝาหลังมาปิดปุ๊บมันก็ออกเป็นแนวฟอยล์แล้วกล่องนี้จะลงกาวไว้สัญญาณวิ่งเข้ามาไม่ได้ครับสัญญาณรบกวนต่างๆอ่าลองดูนะครับ ส่วนใครไม่มีเครื่องวัดก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะ รู้ได้ยังไงว่ามันติดหรือไม่ติดกันนะครับก็เลยต้องก็ ก็ก็ก็ไปซื้อมาเลยครับถูกๆก็มีครับไอ้ที่มัน แตะแล้วตื้อๆกันได้นี่มีประโยชน์มากครับมีประโยชน์มากๆเอาไว้เช็ค อะไรได้หลายๆอย่างครับเอาไว้เช็ค สายขาดหรือเปล่า เอาไว้เช็คการขาดของสายหรือเปล่าอ่านี่ครับเห็นไหม ดังก็คือสายไม่ขาดถ้าไม่ดังก็คือสายขาดอะไรประมาณนี้มีประโยชน์ครับ ขอบคุณครับ